รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใส่ใจตัวเองอีกนิดเพื่อชีวิตที่เป็นสุขใจ อโรคยาปรมาลาภาถึงมีปัญหาก็แก้ไขได้ เพียงคุณศึกษา จากภูมิปัญญามากมาย คุณเองก็ทำได้ ดูแลรักษาโรคภัย จะหายคลายลืมป่วย จะหายคลายลืมป่วย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกับดิฉันโรจเลขสุรการกุศลกับรายการลืมป่วยนะคะเราพบกันเป็นประจำเช่นเคยทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องราวของระบบความดันโลหิตนะคะถือว่าเป็นระบบที่สำคัญอย่างหนึ่งของร่างกายเลยทีเดียวค่ะถ้าเกิดว่าระบบความดันโลหิตมีความผิดปกตินะคะเราจะต้องมีวิธีการในการบรรเทานะคะเริ่มต้นโดยด่วนเลยทีเดียวค่ะดังนั้นในวันนี้นะคะเราก็เลยจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับระบบความดันโลหิตนะคะรวมไปถึงถ้าเกิดว่ามีอาการผิดปกติวิธีการในการดูแลแล้วก็บรรเทาเยียวยาเบื้องต้นจะมีวิธีการอย่างไรกันบ้างวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาหาคำตอบกันค่ะ และตอนนี้นะคะทางรายการพาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่กับดรสยันพรหมดีนะคะผู้อำนวยการสถาบันแพทย์แผนไทยภัทรเวชสยามก็มาพูดคุยนะคะกับอาจารย์สยันสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะคะถึงที่มาที่ไปของที่นี่ก่อนค่ะก่อนอื่นขออนุญาตมาทำความรู้จักกับที่นี่สักนิดหนึ่ง
ครับผมเอ่อของเราเป็นโรงเรียนสอนการแพทย์แผนไทยชื่อโรงเรียนพัฒนวิทยสยาม
ค่ะ
การที่ตั้งโรงเรียนการแพทย์แผนไทยได้นี่จะต้องขอเอ่ออนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการก่อน
อืม
เราได้รับอนุญาตเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดเราเปิดการเรียนการสอนอยู่ก็คือมีวิชาทางการแพทย์แผนไทยก็มีเภสัชกรรมไทยเวชกรรมไทยผดุงครรภ์ไทยแล้วก็การนวดไทยคือมีทั้งสี่ด้านเลยนะครับ
ค่ะ อ๋อ ก็คือจะมีหลักสูตรการเรียนการสอนเกี่ยวกับแพทย์แผนไทยโดยเฉพาะเลย
ครับ เกี่ยวกับแพทย์แผนไทยโดยเฉพาะเลยครับหลักสูตรการเรียนการสอนเนี่ยคือเรียนเภสัชกรรมไทยนี่เรียนสองปี
ค่ะ อ๋อ
เวชกรรมไทยนี่เรียนสามปี
ค่ะ
การนวดไทยก็เรียนสองปีแล้วก็ผดุงครรภ์ไทยเรียนหนึ่งปีถึงจะมีสิทธิ์สอบรับใบประกอบวิชาชีพได้
อื ม จำกัดอายุผู้เรียนไหมคะหรือว่าผู้ศึกษา
เดิมนี่เราไม่จำกัดวุฒิการศึกษาแต่ตอนนี้จะเริ่มจำจำกัดแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ต้องเรียนระดับ ภาคศึกษาการบังคับขึ้นใหม่
อ
นะครับถึงจะเข้ามาเรียนอายุนี่ไม่จำกัดเลยครับ
ืม อ๋อถ้าอายุไม่จำกัด
อายุไม่จำกัด จำกัดตั้งแต่เบื้องต้นคือว่าจะสอบรับใบประกอบวิชาชีพได้ต้องมีอายุ ขั้นต่ำยี่สิบปีขึ้นไป
อ๋อยี่สิบปีขึ้นไป
ใช่แล้วก็
ค่ะ
อายุช่วงบนช่วงปลายนี่ไม่ไม่จำกัดแล้ว
จะหกสิบเจ็ดสิบ
แปดสิบ
อยากจะมาเรียน
ผู้สูงวัยนี่เหมาะมากเลยครับเพราะว่าหนึ่งการเรียนแพทย์แผนไทยนี่
ผู้สูงวัย ก็มาเรียนได้ ค่ะ
เรียนในการดูแลตัวเอง
อ่า
ดูแลคนรอบข้าง
ค่ะ
ดูแลสังคมแล้วก็ไปประกอบอาชีพได้
เรียนเสร็จก็นำกลับไปปรับใช้ก็นำไปช่วยเหลือคนอื่นต่อไปด้วยเหมือนกับที่รายการลืมป่วยของเรานะคะ
ครับ ครับ
ก็เป็นสื่อที่อยากจะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะคะ ได้มีวิธีการในการดูแลสุขภาพเบื้องต้นของตนเองได้ง่ายๆ ดูแลตัวคุณเองค่ะ คุณจะได้ลืมอาการเจ็บป่วยแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องไปพบแพทย์นะคะ วันนี้ประเด็นที่เราจะนำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ก็คือเรื่องของความดันโลหิต ซึ่งถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ถ้าปล่อยทิ้งเอาไว้เนี่ยไม่ได้บำบัดหรือว่าดูแลเบื้องต้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอันตรายเลยทีเดียวนะคะสำหรับความดันโลหิตต่ำวันนี้ต้องให้ทางอาจารย์แนะนำสักนิดนึงก็แล้วกันค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาการของความดันโลหิตต่ำเนี่ยมันมีปัจจัยแวดล้อมหรือว่าจริงๆแล้วมันมีสาเหตุเบื้องต้นมาจากอะไรได้บ้างคะ
ครับ ครับความดันโลหิตต่ำเนี่ยความความจริงความดันโลหิตต่ำทุกคนบอกว่าเป็นโรคความดันโลหิตต่ำความจริงไม่ใช่โรค
ไม่ใช่โรคอ่า
มันเป็นอาการ
ค่ะ
ปกติมันมีเอ่อเป็นโรคหลายชนิดก็มีความดันโลหิตต่ำได้ นะครับเช่นถ้าการเกิดภาวะช็อก
อืม
ก็จะมีความดันโลหิตก็จะต่ำหรือไม่เวลาเราลุกขึ้น
ค่ะ
ลุกขึ้นจากเตียงเร็วๆ
อ่าแล้ว
แล้วขึ้นยืนเลยอย่างนี้
รู้สึกหน้ามืด
เขาเรียกว่าความดันตกในทางการแพทย์แผนไทย เรามีในเรื่องของการวิเคราะห์ในเรื่องของการหาสมุฏฐานหาสาเหตุของการเจ็บป่วยได้หลายอย่าง
ค่ะ
เพราะความเชื่อในการแพทย์แผนไทยนี่วิธีวิเคราะห์ว่าหาสมุฏฐานในการเจ็บป่วยนี่ไม่ได้ดูเรื่องของ เชื้อโรคอย่างเดียว มีสาเหตุหลายอย่างเช่นดูเรื่องของ
ค่ะ อ๋อ
ในทฤษฎีการแพทย์แผนไทยเชื่อว่ามนุษย์นี่มีอยู่ประกอบไปด้วยสี่ธาตุ
ค่ะ
ธาตุดิน
ค่ะ
ธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ
อ๋อ
ต้องสมดุลไม่มีธาตุไหนธาตุหนึ่งมาก
หรือน้อยกว่ากันเป็นพิเศษ
ถ้างั้นจะเกิดการเจ็บป่วยเขาเรียกว่าหย่อนกำเริบมาเกิดการพิการขึ้นมาคือ
ค่ะ
วิธีการดูของทางการแพทย์ไทยนี่จะดูค่อนข้างจะละเอียดและก็ลึกซึ้งหลายอย่างจะพูดคุยคนไข้ได้อีกนานกว่าจะรู้สมุฏฐานในการเกิดโรคไอ้เรื่องของความดันโลหิตนี่
ค่ะ
ตัวจริงกระแสเป็นการไหลเวียนของกระแสเลือด ในหลอดเลือดของเรา
ค่ะ
ในหลอดเลือดของของคนเราปกติเลือดนี่จะ เอาสารอาหารไปเลี้ยงในร่างกาย
อืม
สารอาหารต่างๆหรือออกซิเจนไปเลี้ยงร่างกายถ้ามันไหลเวียนไม่ดีเนี่ยมันเป็นอะไรฮะ
ค่ะ ค่ะมันก็มันทำให้เลือดมันไม่โฟลว์
มัน ไม่โฟลว์
มันก็ทำให้ไหลไปสู่อวัยวะต่างๆค่อนข้างที่จะลำบาก
ใช่ค่อนข้างหน่อยเพราะฉะนั้นวิธีดูก็ดูว่าหนึ่งก็คือธาตุน้ำธาตุน้ำนี่ก็คือเรื่องของเขาเรียกว่าโลหิต
ค่ะ ค่ะ
โลหิตต่างนี่ไม่ค่อยไม่ดีแต่ตัวที่ทำให้โลหิตไหลเวียนไม่ดีก็คือเป็นเรื่องทั้งธาตุลมซึ่งเป็นลมทั่วทั่วที่ลมพัดทั่วกายของเราพัดในร่างกายของเราแต่สมัยนี้เขาเรียกว่าโลหิตเมื่อมันเวลา
ค่ะ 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 ค่ะ
หัวใจฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายเวลากลับมามันกลับมาไม่ปกติ
อืม
มันก็เลยเหมือนกับความดันก็จะ วิ่งไม่เสมอ เพราะฉะนั้นเวลาการเป็นโรคความดันเขาบอกว่าโรคความดันโลหิตไม่ใช่โรค
อ๋อ ค่ะ
มันเป็นอาการ
เป็นอาการที่เกิดขึ้น
ปกตินี่คนความดันโลหิตต่ำระดับถ้าข้างบนวัดได้แปดสิบข้างล่างเนี่ยประมาณห้าสิบนี่
ค่ะ
ถือว่าเป็นปกติของคนนั้นแต่ว่าในภาวะคนคนคนความดันของคนทั่วไปถ้ามาตกอย่างนี้แสดงว่าเราจะต้องหาสาเหตุ
ค่ะ ค่ะ อันนี้คืออาการละ อาการเกิดขึ้นละ
หาสาเหตุ หาสาเหตุเช่นว่าเลือดจางเลือดมีการเลือดน้อย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ
ค่ะ
หรือประเด็นที่รับสารอาหารไม่เพียงพอนี่ก็ทำให้เกิดคือการกินอยู่และการปฏิบัติตัวในแต่ละกิจวัตรประจำวันเนี่ยไม่ดี
อืม อะอันนี้ถือว่าเป็นปัจจัยแวดล้อม
ใช่ครับเป็นปัจจัยไว้แล้ว
แล้วถ้าเกิดว่าปัจจัยในทางด้านกรรมพันธุ์มีโอกาสที่จะเป็นคนที่มีความดันโลหิตต่ำอยู่แล้วเองไหมคะ
มีส่วนครับมีส่วนกรรมพันธุ์นี่เป็นมีส่วนมีส่วนในการทำให้ความดันต่ำแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ
อ๋อ ไม่ใช่ทั้งหมดค่ะ
ไม่ใช่ทั้งหมดมีส่วน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นองค์ประกอบแวดล้อมหรือว่าอย่างที่อาจารย์บอกคือบางทีลุกจากเตียงเร็วๆ
องค์ประกอบแวดล้อม ครับ
รู้สึกหน้ามืดอันนี้คือ
หรือหรือไม่เราก็ตื่นเต้น
หรือว่าตื่นเต้นอ๋อ
ตื่นเต้นหรือไม่ก็ตื่นเต้นหรือไม่ก็ออกกำลังกายมากๆบางทีหาย
ค่ะ อาการต่างๆเหล่านี้มันหายไปได้เองไหมคะจริงๆแล้ว
หายหายไปได้เองซึ่งปกติถ้าทางมาเทียบทางการแพทย์แผนปัจจุบันก็คือบางทีอาจจะเรียกว่าเกี่ยวกับเรื่องประสาทก็ได้
อ๋อ
เราถ้าเผื่อนอนหลับพักผ่อนเพียงพอหรืออะไรเนี่ย
ค่ะ
ช่วยได้เยอะ
อ
ช่วยช่วยได้เยอะมากแต่มันวิธีการจัดการคือคุณออกกำลังกาย
ื มค่ะ ค่ะ
ออกกำลังกายทางการแพทย์แผนไทยก็คือการทำท่าฤาษีดัดตน
ค่ะ
ฤาษีดัดตนหรือไม่คุณไปเล่นโยคะก็ได้อย่างที่
อา เล่นโยคะ
รายการนี้ก็ได้นะครับ
ค่ะ ๆ
แล้วไม่ก็นั่งสมาธิกำหนดหายใจผ่อนลมเบาๆยาวๆก็ทำให้ร่างกายของเราได้รับออกซิเจนได้รับดีคือจะทำให้เลือดคือจริงๆความดันโลหิตสูงกับความดันโลหิตต่ำนี่มันจะต่างกันอยู่ในข้อที่ว่าไอ้ตัวความดันโลหิตต่ำเนี่ยหมอทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยจะต้อง
ค่ะ ค่ะ
พยายามจะต้องดึงเอาเอาให้ลมเบื้องต่ำนี่ขึ้นสู่เบื้องสูงให้ได้
ค่ะ ๆ
เวลาเราให้ยาเนี่ยเราก็ต้องให้ยาที่มีเป็นยาสุขุมออกรสร้อนนิดหนึ่งแต่ว่าถ้าเผื่อเราให้ยาสุข
อื ม เพื่อให้กระตุ้นให้เลือดมันไหลเวียน
ให้กระตุ้นไหลเวียน
ค่ะ
ในทางการแพทย์ไทยจะลดยาจะมีอยู่สามรส
ค่ะ นั่นคือร้อน
รสร้อน เย็น
เย็น
และก็สุขุม
สุขุม
คือรสสุขุมนี่เราเราจะให้ยาสำหรับคนที่กินรสร้อนไม่ได้กินรสกินรสเย็นไม่ได้หรือไม่ให้รสระดับกลางๆแต่ว่าสุขุมนี่ค่อนข้างจะสุขุมสุขุมแบบร้อนหน่อย
อ๋อ ค่ะ อ
นะครับสุขุมแบบสุขุมร้อนหน่อยเช่นยาหอมอะไรทั่วไปเนี่ยที่เราที่เราจะมาให้คนที่มีความดันต่ำยาหอมใช้ได้นะครับ
ื ม ค่ะ อืม ค่ะ ผู้ที่มีความดันต่ำถึงระดับไหนคะที่ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่อาจจะก่อให้เกิดความอันตรายได้
พวกที่เสียเลือดมากเช่นผู้หญิงมีวัยมีประจำเดือนที่ผมเคยเรียนนะฮะหรือไม่กับพวกที่อดนอนพวกอะไรเนี่ยจริงๆมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้บ่อย
ค่ะ อืม ค่ะ
เกิดขึ้นได้บ่อยๆเกิดเกิดขึ้นได้ทุกวัยแต่วัยที่สนใจมากสุดต้องระวังที่สุดก็คือ
อืม ต้องระวัง ค่ะ
วัยตั้งแต่อายุสามสิบขึ้นไป
อ
สามสิบขึ้นืไปหรือวัยอายุมากๆนี่นะครับ
ม ค่ะ
โรคลมจะมามาแล้ว
ค่ะ
โรคลมมาเป็นช่วยในเรื่องของทำให้ตัวนี้รุนแรงขึ้นนะครับ
อืม ทำให้อาการมันรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง
รุน ครับรุนแรงขึ้น
เคยได้ยินว่าบางคนบอกว่าถ้าความดันโลหิตต่ำให้ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์มันจะช่วยให้ความดันเพิ่มสูงขึ้น มันจริงเท็จแค่ไหนยังไงคะ
อันนี้เป็นความเชื่อนะครับแต่ว่าทางเราทางการแพทย์แผนไทยนี่ไม่แนะนำ
ค่ะค่ะ
ถ้าหากว่าปกติความดันโลหิตต่ำเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะของเลือดโดยตรงไม่เป็นไรดื่มได้ดื่มพวกไวน์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พวกแอลกอฮอล์อะไรบางที่บอกได้เพราะมันจะช่วยได้ก็แต่ว่าไม่มากไม่ไม่มากนักแต่หากว่าเป็นความดันโลหิตต่ำที่เกี่ยวกับเรื่องโรคเรื้อรัง
อ่าที่เขาบอกกันทั้งหลายค่ะ โอ
เช่นโร้คมะเร็งอันนี้ก็บางทีมีความดันต่ำเหมือนกันภาวะช็อกอย่างนี้
ค่ะ อ่าอ่า ค่ะ
ไปให้ไปแนะนำให้คน
ไปให้ดื่มแอลกอฮอล์เข้าอ่า
ก็เราจะมีปัญหาเป็นมากกว่าเดิมจะมีปัญหาเพราะนั้น
เป็นมากกว่าเดิม ค่ะ
ไอ้ตัวไอ้ตัวนี้มันเป็นข้ออ้างมากกว่านะครับของพวกนี้
อ่า <laughs> เพราะฉะนั้นต้องดูตัวเองด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วสาเหตุที่แท้จริงนั้นมันมาจากอะไรกันแน่นะคะแต่ว่านอกเหนือจากนี้แล้วนะคะผู้ที่มีอาการความดันโลหิตต่ำค่ะเรายังสามารถที่จะมีวิธีการในการดูแลบำบัดด้วยทางแพทย์แผนไทยแต่จะดูแลได้อย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกับอาจารย์กันต่อตอนนี้พักก่อนครู่เดียวค่ะ
ครับ ครับ
คงช้าไปแล้วที่จะถามว่า มีกี่วิธีที่จะช่วยลดโลกร้อน แต่ควรถามว่าคุณได้เริ่มทำอะไรบ้างแล้วหรือยัง
คนดีทำดีไม่ต้องคิด ความซื่อสัตย์เป็นคุณสมบัติพื้นฐานของคนดี
กลับมาพบกันในช่วงนี้นะคะตุนยังคงอยู่กับอาจารย์นะคะพร้อมกับเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมกับรายการลืมป่วยนะคะกับเรื่องที่วันนี้นำคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกันค่ะนั่นก็คืออาการความดันโลหิตต่ำนั่นเองค่ะในทางการแพทย์แผนไทยสมุนไพรที่สามารถจะนำมาช่วยบรรเทาหรือว่าเยียวยาอาการของความดันโลหิตต่ำ โอ้โหมาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะอาจารย์คะตอนนี้กำลังสับสนว่าใช้สมุนไพรเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะอาจารย์คะ
ต้องต้อง ต้องจัดเป็นตำรับครับ
อ๋อ
ปกติเวลาการใช้สมุนไพรเดี่ยวเราไม่แนะนำให้ใช้สมุนไพรเดี่ยวถ้าสมุนไพรเดี่ยวมันจะเป็นการป้องกันการช่วยให้
อืม
มีสุขภาพอะไร
ค่ะ
ธรรมดาแต่ถ้าหากเรามีปัญหาอาการในขนาดนี้มันต้องใช้เป็นยาตำรับ
ค่ะ อืม ตำรับ
แต่ละตำรับในตัวยาของการแพทย์แผนไทยนี่จะนำไปรักษาแต่ละอาการโรค
ค่ะ อื
แต่ละอย่างซึ่งจะไม่เหมือนกันทีนี้ในตัวยาแต่ละตัวนี่ก็จะมีสรรพคุณที่จะเป็นตัวยาหลักตัวยารอง
ม ค่ะ อ๋อ
ตัวยาประกอบ
จะเห็นว่ามีสมุนไพรไทยเนี่ยมากมายหลายตัว ซึ่งแต่ละตัวแน่นอนค่ะมีคุณสมบัติแตกต่างกันออกไป แต่เมื่อมารวมกันเป็นตำรับยาของทางแพทย์แผนไทยแล้ว
ครับ
แน่นอนสรรพคุณอันนี้ก็คือ
ความดันแล้วก็ทำให้การไหลเวียนของกระแสเลือดได้ดีขึ้น
ในตำรับนี้เราใช้สมุนไพรไทยอะไรบ้างคะ ให้อาจารย์แนะนำคร่าวๆซะหน่อยค่ะ
ยกยกยกตัวอย่างเริ่มแรกก็คือมานี่
อันนี้ก่อนนะคะ
เทียนเทียนทั้งห้านี่ในทางการแพทย์แผนไทยเรียกว่า เบญจเทียนจึงมีเทียนขาวเทียนดำเทียนแดงเทียนข้าวเปลือกและเทียนตาตักแตกตัวนี้จะช่วยในเรื่องของ
ค่ะ
พวกโลหิตพวกลม
ค่ะ
แล้วก็จะมีตัวนี้แก้แก้ลมวิงเวียนเนี่ย
แก้ลมวิงเวียน
แล้วก็พวกโลหิตจางอะไรได้พวกเทียนเกล็ดหอยนะครับก็มีโกฐกระดูก
ค่ะ โกฐกระดูกนะคะ
ก็เรื่องของขับลมด้วยนะครับ
เมื่อเราได้ สมุนไพรไทยที่นำมาเป็นตำรับยาได้เรียบร้อยแบบนี้แล้ว เราจะต้องนำไปทำยังไงต่อคะอาจารย์คะ
วิธีของเราก็คือ ดั้งเดิมก็คือก็ควรจะนำไปต้มแต่สมัยใหม่นี่ก็คือนำไปสกัด
อืม ค่ะ
เอาสารสำคัญออกมาหรือไม่ก็ไปบดแล้วก็บรรจุแคปซูลก็ก็มีหรือทำเป็นทำเป็นลูกกลอนก็ได้เหมือนกัน
อ๋อ ก็ได้เหมือนกัน มาถึงตอนนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต้มยากันนะคะอาจารย์คะ
ครับ
ก็ตั้งเตา พร้อมกับหม้อ
ครับ
ตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว
ภาชนะที่เรานำมาต้มนี่
ค่ะ
ปกติเราจะเป็นหม้อดิน
ค่ะค่ะ
หรือไม่ก็หม้อเคลือบอย่างนี้นะครับแต่ตอนนี้หายากปกติเนี่ยแต่ว่าให้เป็นหม้อสเตนเลสก็ได้นะครับถ้าหาไม่ได้จริงๆหม้อสเตนเลสก็ได้
อ๋อ ค่ะ อ๋อ แต่ไม่แนะนำอลูมิเนียม
ไม่ไม่ไม่ใช้ไม่ได้เด็ดขาดเลย
ไม่ได้เด็ดขาดเลย
ไม่ได้เด็ดขาดจะใช้หม้ออลูมิเนียม
ห้ามนะคะเป็นข้อห้ามนะคะ
ครับ
ห้ามใช้อลูมิเนียมนะคะ
ครับ
ส่วนน้ำนี่นะคะ เราก็ใช้เป็นชาม ส่วนใหญ่ก็อย่างสมัยโบราณก็จะใช้เป็นน้ำ
ครับ
ชามชามตาไก่
จริงๆเรา
สามส่วน
เราเราใส่ตัวนี้เราใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับแต่ว่าใช้น้ำให้ท่วมยา
ค่ะ อ๋อ ให้น้ำท่วมยา
ให้น้ำท่วมยาทีนี้ต้ม
ค่ะ
ให้เหลือ
หนึ่งส่วน
หนึ่งให้เหลือหนึ่งส่วน
ค่ะ
ในสามส่วน
ค่ะจากน้ำสามส่วนให้เหลือหนึ่งส่วน
นะครับ ครับ
งั้นเราเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะคะอาจารย์คะมา
ครับ
อันนี้ใส่หลังใส่ก่อนเกี่ยวข้องกันไหมคะ
ใส่ใส่ใส่ได้เลยครับใส่ได้เลย
ใส่ได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยในตามแพทย์แผนไทยเนี่ยไม่จำเป็นต้องรอให้น้ำเดือดก็ได้ ใส่เข้าไปพร้อมกันเลยใช่ไหมคะใส่หมดเลยนะคะ
ใส่ได้เลยครับใส่ได้เลยครับ ครับ เราก็จะต้มน้ำต้มไปเรื่อยๆ
ต้ม ค่ะ
จริงๆใช้เวลาต้มในประมาณสัก สิบห้าถึงสามสิบ นาทีสุดแล้วแต่ว่าตัวยาที่เราใส่ในในไม้ปัจจัยไปถ้าเราพวกต้มพวกแก่นแก่นไม้เยอะๆอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้มนานหน่อย
อ๋อ แต่ถ้าเป็นแบบเกสรดอกแบบนี้แบบชิ้นเล็กๆอย่างนี้เนี่ย
แต่ ใช่ครับครับ ครับเพราะตอนนี้สารสำคัญมันออกแล้วประมาณสักยี่สิบนาทีนี้ก็ออกแล้วแต่ถ้าให้ดูจริงๆก็คือพอต้มน้ำน้ำพอเดือดแล้วก็เหลืออยู่ประมาณหนึ่งส่วนสามต่อหนึ่งตามที่ว่าเราก็ใช้ได้เลยนะครับ
อ๋อ ก็เริ่มออกแล้ว ค่ะ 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 อ๋อ งวดออกมาให้เหลือส่วนหนึ่งนะคะ
งวด ให้ให้เหลืองวดหนึ่งนะครับ
ปิดฝาค่ะคุณผู้ชมขา ทิ้งเอาไว้สักครู่หนึ่งนะคะ
ทิ้งเอาไว้ สักครู่หนึ่งครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมคะ เราก็ได้ออกมานะคะ เป็น
ครับ
ยานะคะ เป็นหนึ่งถ้วยแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมจากน้ำเมื่อสักครู่นี้นะคะ ทั้งหมดเมื่อเคี่ยวและต้มออกมา จริงๆเราใช้เวลาไม่นานเลยนะคะอาจารย์คะ
ใช้เวลาไม่นานครับใช้เวลาประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับก็จะได้เป็นยาออกมานี่แหละครับ
ค่ะ อื
เป็นยาทีนี้วิธีการ
ม ดื่ม
รับประทานที่ให้ให้คนมีอาการ
ค่ะ ค่ะ
รับประทานก็คือครึ่งถ้วยกาแฟ
ค่ะ ครึ่งถ้วย
สามมื้อก่อนอาหารนะครับ
ค่ะ สามมื้อก่อนอาหาร
สามมื้อก่อนอาหารยาไทยส่วนมากก็จะปกติก็จะ รับประทานก่อนอาหารซึ่งอาจจะมีบางตัวที่รับประทานหลังอาหารก็สุดแล้วแต่นะครับ
ค่ะ แต่ว่าตัวนี้ทานก่อนอาหาร
ทีนี้เพื่อเมื่อ ไม่จำเป็นต้องอย่างเมื่อมีอาการสามารถรับประทานได้แต่จริงๆตามหลักก็คือเช้ากลางวันเย็นเราก็รับประทานกลุ่มยานี้เป็นกลุ่มยาบำรุงเลือดแล้วก็ช่วยปรับระบบความดันของเลือด
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ
นะครับแล้วก็การไหลเวียนโลหิตให้ดีขึ้นนะครับ
ืม ค่ะ ก็คือใช้ในกลุ่มนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะงั้นเดี๋ยวดิฉันขออนุญาตชิมสักนิดนึงแล้วกันนะคะ ว่า เอ่อ รสชาติเป็นยังไงดื่มยากหรือไม่นะคะ จะได้บอกคุณผู้ชมได้ด้วยนะคะ ก็ดื่มไม่ยากค่ะคุณผู้ชมคะ ก็เราต้องดื่มขณะที่อุ่นๆด้วยไหมคะ
เออคือคือไม่จำเป็นนะฮะ
อ๋อ ถ้าตัวนี้ไม่จำเป็น
เออแต่แต่ถ้าถ้าดื่มให้อุ่นเนี่ยมันก็จะได้ดีขึ้นแค่นั้นเอง
อ๋อ
ปกติเวลาก่อนจะดื่มนี่เช้าแต่เวลาต้มเช้าแต่
ค่ะ
พอตอนเย็นอุ่นอีกทีหนึ่งกันแล้วกันถ้าค้างคืนก็เติมน้ำเข้าไปอีกแล้วก็อุ่น
อ๋อ อุ่นอีกสักหน่อย
อุ่นอีกสักหน่อยแล้วครับต้มให้เดือดแล้วก็อุ่น
อ่ะ ต้องดื่มติดต่อกันนานแค่ไหนคะ กี่วันเอ่ย
เอ่อปกตินี่ดื่มมาห้าวันก็พอแล้วครับ
อ๋อ
แล้วก็คอยดูอาการอีกทีนะครับยาทุกตัวนี่ไม่แนะนำให้ดื่มนาน
อ๋อ ค่ะ อื
คือถ้าเผื่อยานี่มีคุณมันต้องมีโทษนะครับเพราะนั้นเราไปแก้อาการเสร็จแล้วเราก็หยุดไปนะครับแต่แล้วก็ค่อยกลับมาดื่มใหม่นะครับ
ม อ๋อค่ะ อืม เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ว่าหมายความว่า โอ้โห ต้มทานกันสักเกือบทุกวันหรือว่าติดกันในระยะเวลาที่นานเกินไป
ครับ ครับทุกวันนี้ทุกวันนี้เราพวกเราไปติดเรื่องยาเกินไป
ค่ะ
ก็เลยเอายามาโดยที่ว่าไม่รู้มันอาจจะไปทำมี side effect กับตัวอื่นก็ได้ในอวัยวะร่างกายอื่นก็ได้แต่ว่าแก้ระบบนี้
อ่า ดีกับตัวนี้แต่ว่าไปติดขัดระบบอื่นนะคะ
ระบบอื่นอาจจะ ใช่ครับคือให้ให้ร่างกายมันทำงานร่างกายของมนุษย์นี่เป็นมหัศจรรย์
ค่ะ ค่ะ
มันมันก็จะฟื้นตัวของเขาเองนะครับเมื่อเราใช้ตัวนี้เข้าไปช่วยนะครับ
อืม
ทีนี้เราก็มาดูแลด้วยของตัวเราเอง
ค่ะ
ว่าควรจะทำยังไงในระบบการอยู่การกินทำยังไงดีกว่านะครับแล้วค่อยมายานี้เป็นตัวประกอบ
อืม เอาละค่ะ เชื่อแน่ว่าวันนี้คุณผู้ชมได้รับสาระความรู้อย่างเต็มอิ่มแน่นอนนะคะ พร้อมกับรู้เท่าทันนะคะ เกี่ยวกับอาการความดันโลหิตต่ำด้วย พร้อมกับวิธีการในการ บำบัดบรรเทาอาการเหล่านี้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะช่วงนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะอาจารย์มากๆที่มาร่วมพูดคุยกัน แล้วก็ขอบคุณสถาบันการแพทย์แผนไทยโรงเรียนภัทรเวชสยามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับยินดีมากครับ
ช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่กลับมาในช่วงหน้า เดี๋ยวเรามาลืมป่วยกันต่อกับวิธีการในการออกกำลังกายห่างไกลโรคกันค่ะ
เกิดมาพึ่งกัน ผิวพรรณใช่แบ่งศักดิ์ศรีวันนี้เราอยู่คิดดูให้ดี ถึงจะจนจะมีอย่าไปสร้างเวรกรรม คืนทำชั่วไปอาจต้องใช้กรรมเวร
ความดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องช่วยกันทำ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน สนับสนุนคนไทยทำดี มีจริยธรรม
กลับมาพบกันในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมคะนอกเหนือจากวิธีการที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมนะคะในการบรรเทานะคะอาการเบื้องต้นนะคะของความดันโลหิตต่ำกันไปแล้วค่ะในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาออกกำลังกายนะคะกับท่าโยคะสบายๆนะคะที่จะช่วยให้คุณลดอาการความดันโลหิตต่ำกันค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับศาสตร์โยคะง่ายๆ ที่คุณก็สามารถฝึกเองได้ที่บ้าน วันนี้เราจะมาพูดถึงโรคความดันต่ำ ความดันต่ำนั้นผู้ฝึกควรฝึกเพื่อกระตุ้นการหมุนเวียนเลือดไปทั่วร่างกาย ท่าโยคะที่ควรจะฝึกนะคะ ควรจะเป็นท่าที่ทิ้งศีรษะดิ่งต่ำลง เพื่อไปให้เลือดไปเลี้ยงสมอง เรามาเริ่มฝึกกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ยืนขึ้น สองเท้าชิดกันทรงตัว หลังตรง ก้าวเท้าซ้ายไป สี่สิบห้า องศา บิดลำตัวบิดสะโพก บิดหน้าไปตามเท้าซ้ายเรา ปลายเท้าขวาด้านหลังยังชี้ตรงไปด้านหน้า เปิดแต่เท้าซ้ายอย่างเดียว สองแขนยกขึ้น ผลักสะโพกไปด้านหน้า เปิดอกขึ้น สองแขนไปหลังหู หายใจเข้า หายใจออก ยืดสะโพกไปด้านหลัง ยืดหลังให้ไกล ลดสองมือลงไปวางต่ำที่สุดของเรา ถ้าไม่ถึงจับข้อเท้าหรือหน้าแข้งได้ แล้วพับเอวลง กดหน้าอกลง ทิ้งศีรษะลงต่ำที่สุด กำหนดลมหายใจลึกๆ ยาวๆ ในท่านี้จะกระตุ้นการหมุนเวียนเลือดทั่วร่างกาย ปรับสมดุลแรงดันในร่างกาย ให้กลับมาเป็นปกติ แล้วลดหน้ามองที่พื้น ดึงตัวขึ้นให้ช้า เพื่อปรับแรงดันตัวเอง ช้าๆ สองแขนยกขึ้น ทรงตัวให้นิ่ง ให้รู้สึกว่าเราหน้าไม่มืด แล้วย่อเข่าด้านหน้า หายใจเข้า หายใจออกดึงเท้ากลับมา ทรงตัวให้อยู่ ลดมือลงคลาย เปลี่ยนข้างนะคะ ก้าวเท้าขวา สี่สิบห้า องศา หันหน้า ตามเท้าขวา บิดสะโพกตาม เหมือนเดิมค่ะ สองแขนยกขึ้น หายใจเข้าลึกๆ เปิดอกมองขึ้นไปด้านบน หายใจออก ยืดสะโพกไปด้านหลัง ยืดหลังลง สองมือลง ให้รู้สึกหลังเรายืดไกลที่สุด แล้วพับเอวลง ทิ้งศีรษะลง ผ่อนคลายต้นคอตัวเอง ไม่เกร็ง ไม่ฝืนหัวไหล่ ฝึกกำหนดลมหายใจลึกๆยาวๆ อีกสามลมหายใจ ไม่ลืมว่าเมื่อค้างท่าแล้ว ผู้ฝึกไม่ควรกลั้นลมหายใจ จะทำให้ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ เราควรฝึกด้วยลมหายใจต่อเนื่อง ลดหน้ามองที่พื้น แล้วดึงตัวขึ้นช้าๆ ช้าๆ สองแขนยกขึ้น หน้าไม่มืดมองตรง ย่อเข่าลง หายใจเข้า ดึงเท้ากลับ หายใจออก คลายมือลง และต่อในท่าที่สอง ให้แยกเท้านะคะ กว้าง สองเท้าที่ควรจะกว้าง คือกว้างเท่ากำปั้นในมือเราเอง ถ้ายังไม่ถึง พยายามดึงไปให้ไกลที่สุดของเรา โดยที่ปลายเท้าสองข้างเรายังชี้ตรงไปด้านหน้า เท้าไม่แบะออก เก็บปลายเท้านะคะ ชี้ตรงไป เข่าตรงไม่งอ เริ่มค่ะ ประสาริตาสนะ กางสองแขนออก หายใจเข้า หายใจออก ยืดสะโพกไปด้านหลังช้าๆ ยืดแนวกระดูกสันหลังทั้งหมด ลดลำตัวขนานพื้น ผู้ฝึกควรฝึกให้ช้าเพื่อเป็นการปรับแรงดันตัวเอง แล้วลดตัวลงไป พับเอวลงไปช้าๆ สองมือลงจับที่ข้างเท้า แล้วทิ้งศีรษะลงต่ำที่สุดของเรา สำหรับผู้ที่วางไม่ถึงพื้น สามารถหาอุปกรณ์เสริมมาวางระหว่างศีรษะได้ ไม่ควรปล่อยศีรษะให้ลอยอยู่เหนือพื้นโดยไม่มีอะไรรองรับ ท่านี้นะคะ นอกจากจะช่วยเรื่องความดันต่ำแล้ว ยังช่วยให้เลือดไปเลี้ยงสมองและใบหน้า ช่วยฟื้นฟูความทรงจำ และกระตุ้นระบบหมุนเวียนเลือดทั่วร่างกาย ตอนขึ้นขึ้นให้ช้าที่สุด ลดหน้ามองที่พื้นก่อน ดึงตัวขึ้นมาช้าๆ ช้าๆ สองแขนกางออก หายใจเข้า หายใจออก ลดมือลง แล้วค่อยๆ เก็บสองเท้านะคะ เข้ามาด้านไหนเหมือนเดิม เรียบร้อยค่ะ ก็เป็นสองท่าง่ายๆ สำหรับผู้ที่มีความดันต่ำ อย่าลืมว่าโยคะไม่ใช่ยารักษา โยคะเป็นศาสตร์ฟื้นฟูในระยะยาว เราจะได้ลืมปวด นามัสเต
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมพอจะได้ทราบถึงวิธีการง่ายๆนะคะที่เราจะได้ห่างไกลจากอาการความดันโลหิตต่ำกันไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการดูแลสุขภาพตนเองเบื้องต้นนะคะการบรรเทาอาการเบื้องต้น วิธีการทางการแพทย์แผนไทย รวมไปถึงการออกกำลังกายที่ครูกิ๊กนำมาฝากคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ด้วยค่ะแต่สำหรับตอนนี้นะคะต้องบอกว่าหมดเวลาของรายการลืมป่วยแล้วคุณผู้ชมอย่าลืมกลับมาติดตามรายการดีๆแบบนี้กันได้ใหม่ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาค่ะและอีกสองช่องทางทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท tptv parliament ดอท เน็ต หรือว่าสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านทางสมาร์ทโฟนของคุณใช้ได้ทั้งระบบ Android และ iOS นะคะ search ไปเลยค่ะที่ ที พี Channel เพียงเท่านี้ก็สามารถติดตามรายการดีๆได้แล้วล่ะค่ะวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะอย่าลืมกลับมาติดตามลืมป่วยกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เพียงคุณศึกษาจากภูมิปัญญามากมาย คุณเองก็ทำได้ ดูแลรักษาโรคภัย จะหายคลายลืมป่วย จะหายคลายลืมป่วย